ตัวแรกตัวแรก มาแล้ว เฮ้ยน้ำลึกดีจังเลยปลาจวดทอง ก็ดูดูแล้วมันก็คล้ายๆปลาม้าเหมือนกันนะ เอาละ เอาก่อน ประเดิมตัวแรกเลย ลงสวก ลงสวกไปซะ อืม หนึ่งตัว ก็เป็นปกติชีวิตประจำวันแล้วครับท่านผู้ชม กุ้งก็ตกไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องมา หาตกปลา เอาไปเป็นกับข้าวก่อนประหยัดรายได้ รายได้น้อยรายได้ไม่ค่อยมีตอนนี้ ต้องประหยัดแล้ว ดึงอีกแล้ว ตอดตุ๊บๆปลาจวด มันก็มีกุเลานะแต่มันไม่ค่อยกินเหยื่อสักเท่าไหร่ มันยังไม่ได้จังหวะไม่ได้เวลามัน ตอดอีกทีสิ อืมเรียบร้อย ตอดตึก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  อ้าวเฮ้ยทำไมมันเบาจัง หลุดไปแล้วมั้ง เบาเหลือเกิน เรียบร้อยจริงๆหลุดไปแล้วมั้ง ไม่เห็นมันสู้เลยอ่ะ เงียบ คงหลุดไปแล้วแหละ เบาจัดนั่นไงเอาเหยื่อไปกินแล้ว <laughs> เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มมีตัวต่ออีกแล้ว หย่อนไปไม่ถึงนาทีเอาแล้วอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม เอออันนี้น่าจะอยู่แหละ บางทีมัน มันคว้าเหยื่อแล้วเราไปกระ ไปวัดมันเนี่ย ความแรงของการวัดบางที มันติดหมิ่นก็เลย ฉีกขาดแล้วก็หลุดลงไปอด นี่ไง อันนี้อันนี้ไม่ฉีกอันนี้เต็มปากเลย แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็ก ปกติจะได้ตัวใหญ่กว่านี้นะ เจอแต่ตัวเล็กพักนี้ เดี๋ยวเอาเหยื่อกุ้งฝอยตัวเล็กๆกุ้งฝอยตัวใหญ่มันตอดแล้วเหยื่อมันหาย ดูกันต่อ ดูกันต่อนู่นเวียงไปนู่นเลยนู่นไกลๆนู่น วันนี้ปลาไม่เข้าใกล้ๆนี่เลยปลาไปอยู่ข้างนอกหมดเลย ไปอยู่ไกลหมดเลย ปกติปลาจะอยู่กับคันเบ็ดเนี้ยคันเบ็ดอันเนี้ย ใกล้ๆหน่อย วันนี้ไม่มีเลย เงียบเลยข้างใน ปลาไปกินด้านนอกนู้นหมดเลย เอ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห ไม่ถึงนาทีเลยมันเอาแล้วอ่ะ ปลาอะไรเนี่ย เหมือนไม่ใช่ปลาจวดนะน่าจะเป็นปลากดนะ ถ้าเป็นปลาจวดก็ตัวใหญ่แต่นี่น่าจะเป็นปลากดแน่เลย ลักษณะการดิ้น เป็นปลากดก็ตัวไม่ใหญ่เห็นมั้ย ไหนดูหน้าหน่อยสิ ปลาอย่างเอ่ยปลากดจริงๆด้วยเห็นไหมเรา เนี่ย การดิ้นเนี่ยรู้เลย ถ้าตกปลาชำนาญชำนาญนะ ชำนาญกับปลาไหนนะจะรู้เลยว่ามันดิ้นแบบไหนเนี่ย เก่งสิอีกเรา <laughs> เก่งถ้าไม่มีอ่ะ อืมปลากด ปลากดปลากด เอาไงดีอะปล่อยไปก่อนเนอะ ตัวมันเล็ก ไป ลงน้ำไปแล้ว เราต้องการตัวใหญ่ปลากด ถ้าปลาจวดตัวเล็กไม่เป็นไร เราไปทำเค็มแล้ว เอ่อก้างมันน้อยอ่ะเหลือแต่ก้างกลางนอกนั้นกรอบหมด <laughs> เวลาเราทอด อ่าลงไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ